กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับผมก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับเกม CounterSide นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัว Awake ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้านะครับผม นั่นก็คือ Estarossa de Chevalier Awake นั่นเอง ก็สำหรับ Estarossa นะครับผมในที่สุดคนน่าจะเล่นมาตั้งแต่สมถ้าใครเล่นตั้งแต่เกมเปิดอ่ะก็เป็นตัวที่เกือบจะ meta นะผมสมัยเกมเปิดช่วงแรกๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่โดน Awake Hilde แย่งงานนะครับผมก็อันนี้เรียกว่าเป็นอดีตแท้งอันดับสองของเกมเลยก็ว่าได้นะร่างแรกมันน่ะแล้วก็จนกระทั่งมีร่าง Rearm ที่เรียกได้ว่าเก่งระดับประมาณเดือนสองเดือนเลยนะครับผม เพราะว่าร่าง Rearm มันเนี่ยมีอมตะถึงหกวิด้วยกันนะ แล้วก็จนในที่สุดนะครับผมก็มาเป็นร่าง Awake สักทีนะ โดย เอทโรซา Awake เนี่ยจะเก่งแค่ไหนมี skill อะไรนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยสำหรับ เอทโรซา Awake นะครับผมก็เป็นตัว เอส เอ็น อาร์ Awake สายเคาน์เตอร์เป็นพลโล่คอร์สห้าที่มีความพิเศษกว่าชาวบ้านคือเอทโรซาเนี่ยจะลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมต่อการต่อสู้หนึ่งครั้งนะ ก็คือปกติอะตัวละครอื่นมันจะสามารถลงได้เรื่อยๆใช่ไหมถ้าคุณคอร์สถึงแต่ว่าเอทโรซาเนี่ยมันลงทีเดียวแล้วก็คุณก็ลงไม่ได้อีกเลยนะครับผมคือมันจะหายหายไปจากไอ้ที่ลงที่เลือกของคุณเลยนะ โดยสำหรับตีปกติของเอทโรซานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ตีเป้าหมายเฉยๆ แล้วก็ถ้าตีปกติเนี่ยหลังจากที่เอทโรซานะครับผมเด้ง passive ชุบตัวเองแล้ว หรือหลังเอทโรซาใช้ ulti นะครับผม การโจมตีของเอทโรซาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะ เป็นการเอาโล่กระแทกหน้า ซึ่งไอการเอาโล่กระแทกหน้าเนี่ย มันจะทำความเสียหายจริงนะผมเป็น true damage นั่นเองก็คือไม่สนโล่ไม่สนอะไรนะผมเข้าเลขเลขเข้ายังไงก็เข้าอย่างนั้นนะครับผม ต่อมานะครับผม skill passive นะ passive ของเอทโรซาก็คือ damage ทุกอย่างของเอทโรซานะครับผมจะสเกลตาม max เลือดของเอทโรซานะครับผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยเอทโรซาเนี่ยเมื่อเวลาเอทโรซาตายแล้วนะครับผมเอทโรซาจะทำ damage นะผมฟาดไปด้านหน้า ซึ่งไอ้ damage เนี่ยแรงเท่ากับ ulti นะ ไอ้ damage เนี่ยมันจะนับเป็น damage ulti นะไม่ใช่แรงเท่ากับ ulti โทษที แล้วก็หลังจากฟาดไปแล้วเนี่ยเอทโรซาจะเป็นอมตะนะครับผมทั้งหมด สี่ วิด้วยกัน โดยระหว่างเป็นอมตะนี้เนี่ยเอทโรซาจะไม่สามารถตีได้นะผม แล้วก็จะไม่มีผลตีเร็วเนี่ยจะไม่มีผลกับเอทโรซาด้วย แล้วก็หลังจากไอ้อมตะนี้เสร็จนะครับผมเอทโรซาจะลุกขึ้นมาพร้อมกับเลือดครึ่งหลอดนะครับผม แต่ถ้าอัพเวลห้าแล้วเนี่ยเอทโรซาจะลุกขึ้นมาแบบเต็มหลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ต่อมาเป็นสกิลพิเศษนะครับผม สกิลพิเศษเอทโรซาจะเป็นสกิลเคาน์เตอร์นะครับ ก็เอทโรซาเนี่ยเมื่อถูกโจมตีจากสกิลที่เป็น hit stun นะครับผม หลังจากที่ศัตรูโจมตีมาแล้วเนี่ยเอทโรซานะครับผมจะเคาน์เตอร์สร้าง เอ โอ อี damage แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอทโรซาเนี่ยลุกขึ้นมาจาก passive หรือว่าหลังจากเอทโรซาใช้ ulti แล้วเนี่ย การใช้สกิลเคาน์เตอร์นี้เนี่ย มันจะทำให้เอทโรซานะผมครั้งถัดไปเนี่ยโจมตีเป็น Enchant Attack โดยทันทีนะครับผม ซึ่งถ้าเราอัพอันนี้เวลห้าแล้วเนี่ยเอทโรซาจะได้หลบร้อยอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์หลังใช้สกิลนี้นะ ต่อมานะครับผม ultimate ของเอทโรซานะครับผมก็ปาดทำ damage เอ โอ อี ใส่ศัตรูนะครับผมด้านหน้าแล้วก็โดนด้านหลังนิดหน่อยด้วยนะ แล้วก็หลังจากที่เอทโรซาใช้ damage อันนี้นะครับผม จะทำให้เอทโรซาเนี่ย Max เอช พี เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม โดย stack Max เอช พี เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุด สาม stack นะครับผม หรือก็คือสามารถเพิ่มเลือดได้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือเกือบ สอง เท่านะครับผม ส่วนของสวมใส่ของเอทโรซานะผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มี สอง บิวด้วยกัน นั่นก็คือบิวเลือดล้วนกับบิว damage ตีเร็วนะครับผมสำหรับบิวเลือดล้วนเนี่ยจะมีอยู่ สอง สายด้วยกันก็คือใส่พวกเซต mage หรือเซตถึกไอ inhibitor อันนี้เป็นเลือด สี่ นะครับผม กับอีกอย่างหนึงคือใส่ประจำตัวแล้วใส่ไอ เอช พี สอง นะครับผมสองใส่ เอช พี สอง สี่อัน แล้วก็ออฟลองเป็นพวก cooldown อะไรเงี้ย ก็ได้นะครับผม อันนั้นอาจจะเป็นสำหรับเอโทรซ่าสายยืนที่เอาไว้เล่น พี วี พี เป็นหลักนะครับผม หรือ พี วี อี ก็ได้ถ้าคุณจะเอายืนอย่างเดียวนะครับผม แต่ว่าบิวนี้เนี่ย damage มันจะช้านะ แล้วก็อีกบิวนึงคือบิว damage ไปเลยนะครับผม ใส่ตีเร็วคิไปเลยอะไรอย่างเงี้ย บิวนี้จะเก่งมากๆตอน พี วี อี นะครับผม เพราะว่ามอนมันถ้าเกิดคุณปั้นถึกพอมัน damage มันฆ่าเอโทรซ่าไม่ทันอยู่แล้วนะครับผม ต่อให้เอโทรซ่าตายก็มีลุกอีกรอบนึงอะไรเงี้ย ก็ถ้าคุณใส่ตีเร็วไปเลยมันจะช่วย boost damage ให้เอโทรซ่าได้เยอะนะครับผม แต่ว่าใน พี วี พี เนี่ย มันจะทำให้เอโทรซ่าตัวบางกว่าเดิมเยอะนะครับผม เผลอๆเนี่ยมันอาจจะโดนละลายก่อนมันจะได้ใช้ ulti หรือแบบได้ฟาดโล่ด้วยซ้ำนะครับผม เพราะงั้นก็ถ้าใส่ตีเร็วเนี่ยก็ระวังระวังหน่อยนะครับผม เรื่องความหนาของเอโทรซ่านะสำหรับข้อดีของเอโทรซ่านะครับผม เอโทรซ่าเนี่ยเป็นตัวที่ถึงจะเลือดอาจจะไม่จริงๆก็เยอะแหละก็แสนสี่นะครับผม เลือดขนาดเนี้ยมันดูอาจจะน้อยกว่าบางตัวที่มันแบบเลือดสองแสนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่ามันมี ulti ที่บวก max เลือดของตัวเองอยู่ครับ มันทำให้เอโทรซ่าเนี่ยมันค่อนข้างถึก ยิ่ง late game เนี่ย คือถึกจะจัดเลยนะผมตายยากมากๆ แล้วยิ่งมันมีชุบอีกชีวิตนึงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไอแสนเนี่ยเลือดคูณสองนะครับผม ก็คือเรียกได้ว่าไม่ตายเลย ง่ายๆดีกว่าถ้าคุณเลี้ยงดีๆอ่ะคือมันไม่ตายเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าตอนที่มันยังไม่ได้ ulti เนี่ย มันจะบาง ค่อนข้างบางระดับหนึ่งแล้วกันไม่ไม่เชิงเรียกได้ว่ามันแบบตัวบางบางกว่าแท้งอื่น แต่ว่า มันก็โดนละลายง่ายอยู่ดีนะผม ถ้าเจอแบบพวกปืนลุมยิงอะไรเงี้ย มันจะตายง่ายมากๆ ถึงแม้มันจะมีแบบพวก perfect evasion อะไรเงี้ย ถ้ามันโดน โดนแบบน้องโซโลเวหรือว่า พวกปืนแดงผสมทหารอะไรเงี้ย น้องก็ ตายง่ายเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ damage ของนางเนี่ย มาค่อนข้างจะช้านะครับผม คือ damage นางหลักๆอ่ะมันอยู่ที่ไอ enchant attack มันไอฟาดโล่อ่ะ ซึ่งไอท่าฟาดโล่อ่ะมันจะมาก็ต่อเมื่อนางตายแล้วลุกใหม่หรือ ulti ใช่ไหม เพราะงั้นถ้าคนที่เล่นบิวไอโล่เลือดล้วนอะไรเงี้ย อาจจะช้าหน่อยนะผม แต่ว่า ใครที่เล่น cooldown ที่มันเซตประจำตัว หรือไม่ก็ cooldown ล้วนอะไรเงี้ย อาจจะมีโอกาสอยู่แต่ว่าไอพวก cooldown มันจะ โดนละลายง่ายกว่าหน่อยนิดนึง แล้วก็ความเสียความเสียหายหนักก็คือมันแพ้มาร์ก้ามากๆนะครับผมเพราะว่ามาร์ก้ามันเป็นตัวละลายแทงที่อยู่บนฟ้านะแล้วไอโทรซ่ามันตีไม่เข้า ตีไม่ถึง โดยรวมถามว่าตัวนี้น่าเปิดไหมนะครับผม ถ้าเอา value ตู้ตอนนี้นะ ผมว่า มีภาษีน่าเปิดพอๆกับเฉินเจียเลยนะผมเฉินเจียเอาเวกนะ คือสองตัวเนี้ยเป็นตัวน่าเปิดเท่ากัน แต่ว่า ถ้าใครยังไม่มี awake damage นะครับผม ผมว่าข้ามได้ เพราะว่าตอนต้นยังไงเราก็มีไอ้ฮิลเด awake คอยแบกอยู่แล้วนะผม คือยังไงเราต้องการ damage มากกว่า เพราะงั้นแบบไปรอพวกอีฟหรือมอเดสตอนอาทิตย์หน้าอาจจะดีกว่านะครับผม อันนี้แล้วแต่ส่วนตัวนะ สำหรับผมคือผมว่าไปเอาตัว damage อะมาแบกก่อนดีกว่าแท้งนะครับผม จริงๆ วิธีแก้ทางมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือว่า ตัดเลือดนั่นเอง คือไม่ใช่ตัดเลือดแบบว่าตัดใน เอช พี นะ หมายถึงว่าพวกลด heal หรือว่าพวก ซี ซี อะไรเงี้ย คือก็จริงอยู่เอเทอร์ซ่ามันมีเคาน์เตอร์รอบหนึ่งใช่ไหม แต่ว่า ถ้ามันเหมือนก็เหมือนชิยุนนะถ้ามันโดน ซี ซี จัดๆอย่างพวกมาเรีย awake หรือว่าโดนตัดเลือดแบบซอยุนอะไรเงี้ย หรือว่าพวกมิเนต้าอะไรเงี้ย ก็มันก็จะหนัก มันก็จะเล่นยากอยู่นะครับผม เพราะว่า จริงๆมันก็มียืน มันแบบเลือดหนาก็จริงอะไรเงี้ย มี ulti เพิ่มแม็กเลือดอะไรก็จริง แต่ว่ามันไม่มี heal เป็นของตัวเองนะครับผม หรือแบบไม่มี barrier ไม่มี heal อะไรเงี้ย คือ มันต้องพึ่งคน heal ได้แหละ เพราะงั้นถ้าเกิดว่า เจอพวกตัวตัดเลือดหรือว่าพวกตัว stun แบบมาเรียอะไรเงี้ย แล้วแบบแผงหลังช่วยไม่ได้อะไรเงี้ย เอโทโรซ่ามันจะตายอย่างช้าๆนะครับผม ถึงมันจะถึกก็ได้นะ ก็หมดกันไปแล้วนะผมสำหรับรีวิวเอโทโรซ่า Awake นะ ก็มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ใครลองเล่นแล้วรู้สึกไงบ้าง ก็คอมเมนต์กันได้นะ ก็จริงๆมันก็มีความเป็นมะเร็งค่อนข้างสูงแหละ แต่ว่า ผมว่า B-side อ่ะมันน่าจะพยายามทำตัวสลับกันนะผมระหว่างตัวยืนกับตัวล้วงนะ เพราะว่าอย่างรอบแล้วอ่ะมันไอ้น้อง น้อง ไนเอลเวกโนเอลเวกอ่ะมันก็เป็นตัวกึ่งกึ่งล้วนใช่ไหมกึ่งล้วงเพราะว่ามันมี damage ทะลุโดนแถวหลังใช่ไหม ก็ต่อมาก็เป็นเอโทซ่าที่เป็นตัวยืนอะไรเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะทำสลับกันแหละ แต่ว่าตอนนี้ meta มันผมว่า meta มันเอนไปทางตัวยืนอยู่แล้วอ่ะการทำเอโทซ่ามามันอาจจะทำให้ meta ยังคง ยืนอยู่ตลอดไป ตราบใดที่ยังไม่เล่นคิง ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม ก็วันนี้ไปก่อนละขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ